สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Entertain กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแวดวงของวงการบันเทิงนะคะ ดารานางแบบมาฝากคุณผู้ชมให้ได้อัปเดตกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจะมีงานอะไรมาฝากคุณผู้ชมได้อัปเดตก่อนใครบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
DAKASI ร่วมกับบางจากรีเทล ลุยเปิดตลาดชานมไข่มุกในสถานีน้ำมันบางจากทั่วประเทศ ตั้งเป้าขยาย หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาภายใน สาม ปี คุณเคนนี่ ซี แคนวง กรรมการผู้จัดการบริษัทมิกเซียนฟู้ดส์จำกัด ผู้ให้บริการธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์ชานมไข่มุก DAKASI มอบสิทธิในการขยายธุรกิจแฟรนไชส์ในสถานีน้ำมันให้กับบริษัทบางจากรีเทลจำกัด ลุยเปิดตลาดชานมไข่มุก ตั้งเป้ายอดขาย สามร้อยหกสิบ ล้านต่อปี ในสถานีน้ำมันบางจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ โดยร่วมเปิดสาขานำร่อง สอง สาขาแรกที่สถานีบริการน้ำมันบางจาก สาขาพัฒนาการและวิภาวดีค่ะ
ปัจจุบันก็เราดำเนินธุรกิจร้านกาแฟอินทนินนะครับ ปัจจุบันเราดำเนินธุรกิจอินทนินมาแล้วเนี่ยเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็มีสาขาของอินทนินอยู่ เจ็ดร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับ ในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีนี้เราก็มีแผนในการขยายสาขาเพิ่มต่อไปในปีหน้านะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะขยายสาขาของอินทนินให้ครบ หนึ่งพัน สาขาในปีหน้านะครับ แล้วก็ในปีนี้เองฉลองครบรอบ สิบห้า ปีเนี่ยเราก็มีการนำเสนอทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ เรื่องของเอ่อการสร้างคุณค่าของรสชาติที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของโกโก้ที่เข้มข้นนะฮะถูกใจลูกค้า แล้วก็การออก รายการส่งเสริมการขายการตลาดต่างๆที่ที่โดนใจลูกค้านะครับ ทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนทำงานทั่วไปด้วยนะครับ ก็มองว่าในธุรกิจปัจจุบันเนี่ย ชาไข่มุกนะครับ ก็คงเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ที่ลูกค้าทั่วไปนะโดยเฉพาะในกลุ่ม Gen ที่เป็น Gen Gen Y หรือ Gen Z เนี่ยให้ความสนใจนะครับ นั้นชาไข่มุกก็จะเป็นอีกอีกธุรกิจหนึ่งหรือว่าอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เหมาะสมในการที่จะนำมาให้บริการกับลูกค้านะครับนั้นเราก็เลยคิดว่าทาง DAKASI เองก็มีมีศักยภาพในการที่จะเป็นชาไข่มุกที่เป็น original จากทางไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเรื่องของรสชาติเรื่องของ ชื่อเสียงของ DAKASI เองก็สามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าของทาง อินทนินได้ด้วยนะครับ ก็ชาไข่มุกเองเนี่ยอย่างที่ที่เรียนนะครับ ก็จะดูเรื่องของ ชาไข่มุกมีต้นกำเนิดมาจากไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า แบรนด์ที่มีมีศักยภาพแล้วก็มีความนิยมของลูกค้านะครับ ก็จะมาช่วยตอบสนองความความต้องการของลูกค้าได้ เอ่อแผนการเปิดขยายสาขาที่เป็นชาไข่มุกของ DAKASI เองในในในบางจากแล้วก็วางแผนไว้ว่าภายในรอบ สาม ปีนะฮะระยะเวลาแผน สาม ปีเนี่ยก็คงจะเปิดให้ได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา
นี่คือแบรนด์ของเราคือมาตั้งแต่ สองพันเก้า แล้วนะครับ คือตอนนั้นคือเราเป็นแบรนด์ที่มาจากไต้หวัน แล้วก็เราถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เอาชาชงสดทุกแก้วคือมาไต้หวัน ซึ่งเราก็ขยายธุรกิจมาที่เมืองไทยประมาณ สิบสอง ปีแล้ว แล้วตอนนี้คือมองว่าเป็นเป็นเวลาที่เราสามารถคือขยายมากขึ้นในทุกประเทศ แล้วก็มองว่าคือบางจากเป็น partner ที่ดีมากๆสำหรับคือการขยายครั้งนี้นะครับ คือเรามองว่าคืออ่า basic สองสามอย่างนะครับ คือ definitely คือ quality ของคุณภาพของสินค้าของเราเป็นอย่างหนึ่งคือที่เราเน้น แล้วก็การที่อ่าเราเป็นแบรนด์ไต้หวัน แล้วก็ supply chain ของเราอ่ะจริงๆคืออ่าเป็นทั่วโลกเลย so เราจริงๆคือมีความสามารถที่มี innovation ที่สูง แล้วก็อ่าแบรนด์ของเราจริงๆที่ผ่านมาเราจะมีหลายๆสินค้าที่ออกมาคือถือว่าเป็น first to market นะครับ
ผู้บริโภคทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับเอ่อเรามีบริการในเอ่อสาขาของที่เป็น ร้านกาแฟอินทนิลแล้วนะครับ เราก็มีบริการของชาไข่มุกเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ในช่วงเปิดสาขาใหม่เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ เอ่อทั้งที่ร้านอินทนิลแล้วก็ชาไข่มุก DAKASI ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีจัดส่งเสริมการขายร่วมกันทั้งทั้งสองทั้งสองแบรนด์ด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะติดตามได้ก่อนใครนะคะทางรายการ ไอ พี เอ็ม Entertain ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ